การฟังเป็นทักษะเริ่มแรกที่มนุษย์ทุกคนจะต้องได้ฟังตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนกระทั่งลืมตาขึ้นมาดูโลก ทุกๆคนจะเริ่มต้นด้วยการฟัง ก่อนที่จะไปเรียนทักษะอื่นๆต่อ เช่น พูด อ่าน เขียน การฟังถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจฟังและไม่มีการตอบสนองที่ดีในการฟัง หรือฟังไม่ได้ศัพท์ แล้วนำข้อมูลผิดๆไปพูดต่อ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ถ้าคุณเป็นนักฟังที่ดีได้ คุณก็จะสามารถสร้างตัวคุณ ให้ลูกค้าเชื่อมั่นและไว้ใจคุณมากขึ้นด้วย การที่คุณจะเป็นนักฟังที่ดีได้ คุณจะต้องเริ่มจากการฟังอย่างตั้งใจ และไม่ขัดจังหวะ ระหว่างที่ฟังต้องคอยพยักหน้า ยิ้มให้เป็นจังหวะ นักฟังที่ดีจะต้องรู้จักตั้งคำถาม คุณจำไว้นะคะว่า คนที่ตั้งคำถามก่อนจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมการสนทนา เมื่อคุณถามคำถาม คุณจะทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าเขาเป็นคนความสำคัญมากขึ้น ยิ่งคุณยิงคำถาม และตั้งใจฟังคำตอบมากเท่าไหร่ ผู้พูดก็จะยิ่งชอบคุณและไว้ใจคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณ และจะเปิดใจกับคุณมากขึ้นเท่านั้น คุณคะ คุณเชื่อไหมคะว่า คนทุกคนในโลกใบนี้ล้วนต้องการเป็นคนสำคัญ ถ้าคุณใส่ใจในการฟัง และทำให้ผู้พูดเป็นคนสำคัญได้ ความไว้ใจ ความเชื่อมั่นก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าลูกค้าจะทำอะไรหรืออยากได้อะไร ก็จะนึกถึงคุณก่อนเสมอค่ะ ถ้าคุณสนใจ mindset การบริหาร การจัดการในการทำธุรกิจดีๆ แบบนี้ คุณสามารถกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ได้ที่เพจ Mindset Shift เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ